เอาน้องหลายๆตัวเลย พอดีว่าฟ้าไปทำธุระมานะคะ แล้วขากลับนะคะ ฟ้าอยู่ลาดยากาญจนบุรีเนาะแล้วขากลับ ร้านนี้นะคะ อยู่ทางขวามือติดกับถนนเลยนะคะ ชื่อร้านนี้เลยค่ะ ก้าวหน้านะคะ เมนูยำยี่สิบบาทค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ ฟ้าก็พก ด้วง ดุกดุกมานะคะ เป็นซองแบบนี้นะคะ ความแบบความพกสะดวกสบายของน้องนะคะตะมุตะมิของน้องมาเนอะแล้วก็จะมาให้ทางร้านยำให้นะคะ พอดีว่าฟ้าก็จะมาทานยำร้านเขาด้วยเนาะก็เดี๋ยวไปดูหน้าตาของน้องว่าเราให้ทางร้านยำให้แล้วนะคะ แล้วก็รสชาติจะเป็นยังไงด้วยนะคะ อันนี้ก็เอาเมนูแรกก่อนนะคะ ก็ยำแซลมอนนะคะหนึ่งนะ แล้วก็ยำหอยแครงนะคะ แล้วก็มียำปูม้าสดนะจ๊ะ แล้วก็มียำกุ้งสดค่ะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยยำด้วงดุกดุกของฟ้านะคะ นี่ไปเดี๋ยวฟ้าจะไปชิมให้ดูนะคะ เมนูยำทางร้านหน้าตาก็จะประมาณนี้นะคะ ก็จะมาสวมบทบาทเป็นนักชิมกันนะคะ มา นักชิมแบบแต่ไม่ได้ให้คะแนนนะคะ <laughs> อ่า อืม ได้อยู่เด้อ ยี่สิบบาทแบบอืม อืม อร่อยโอเค เมนูหนึ่งหนึ่งเมนูผ่านไปนะคะแซลมอนอ่ะ มาต่อกันด้วยหอยแครงนะคะ โอ้ต้องกินทั้งนั้นเลย อืม โอ้ย ขอโทษขอโทษ อืม อ่า ยำแซลมอนของเขาน่ะไม่ได้ อืมใส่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 ตะไคร้นะคะความความพิเศษของเขาคงตรงเป็นตรงนี้นะคะใส่ตะไคร้ด้วยหอมตะไคร้มากค่ะเวลากัดโดนตะไคร้เนาะ อ่ะก็ปูนะคะก็จะขอเป็นใช้มือไปเลยเนาะ โอ้ยแซ่บแซ่บถึกใจมาก มา มาดูกินปูกัน อืม อืม เนื้อปูสดมากหวานมากนะ ค่ะ อร่อยอร่อยแล้วก็ กุ้งสดกุ้งสดนะ นี่ค่ะ อืมข้าวโพดด้วยเอาใบนี่เยอะๆนะ อืม คือน้ำยำดีจบ มา ปิดท้ายด้วย นางเอกของฟ้านะคะ อืม เอาน้องหลายๆตัวเลยนะ จะเข้าปากแล้วนะดูตัวน้อง ไม่ต้องตัดหัวจ้ะ กินไปทั้งหัวน้องเลยหัวน้องอร่อยมาก น้องสุกมาแล้วนะคะ คือฟ้าเนี่ย อ่าน้องสุกมาแล้วนะกินได้เลยนะ อืม อืม เนื้อน้องอร่อยมาก เข้ากับน้ำยำมาก อืม เนื้อน้องแบบ ทั้งหอมทั้งมันนะมันนะมันน้ำนะคะน้ำมันในตัวด้วงเนี่ยมันหอมมันไหลออกมานะอืมเข้ากับน้ำยำฟินมากค่ะอืมอร่อยอืมเดี๋ยวกินให้ดูอีก อืม ตัวด้วงเป็นไงจัดเต็มไปเลย สวมบทบาทนักรีวิวเอ้ยนักชิมแล้วก็รีวิวนะ ต้องให้สมบทบาทหน่อย ความหวานของด้วงเนาะ แซ่บมาก น้ำยำทางร้านเด็ดมากอร่อยมากค่ะ นี่เลยตามชื่อนี้เลยนะคะใครอยากตามมานะได้เลยค่ะ กาญจนบุรีนะคะลาดย่าทางไปลาดย่านะ ด้วงดุกดุ๊กมาในรูปแบบซองนะคะในหนึ่งซองเนี่ยก็จะมี สิบสามถึงสิบห้า ตัวเลยนะคะน้องพิเศษตรงน้องอ่ะอ่าสดใหม่ผ่านการฆ่าเชื้อมาแล้วนะคะไม่ใส่สารกันบูดเก็บได้นานถึงสองปีเลยค่ะในอุณหภูมิธรรมดาได้เลยนะคะก็ไม่ต้องแช่ตู้เย็นไม่ต้องแช่ช่องฟิตนะคะสามารถจัดส่งได้แบบว่าข้ามภาคข้ามเอ่อไปเหนือไปใต้ได้หมดเลยนะคะน้องพิเศษตรงนี้นะเนี่ยค่ะความความสะดวกสบายที่ฟ้าพกมาด้วยนะคะแล้วก็เอามาให้ทางร้านยำเนาะเนี่ยค่ะน้องฝากน้องด้วยนะคะด้วงดุกดุ๊กในมาในรูปแบบซองมาในรูปแบบซองนะคะ